สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า KMM-TH ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะมาเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นบริการแนะนำค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างตรงนี้ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่ก็ดูข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายบริการรวมกันเนาะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นถูกใจโพสต์ค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยนำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็ใส่ 100 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ กดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำ1บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคาร สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของคุณได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะเป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ 20 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยค่ะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-ch ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปและกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือเข้า Google Play หรือ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า kmm-th ขออภัยค่ะ kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 18 คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอไม่นานเลยทางเว็บไซต์เขาดำเนินการไวมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาเป็น 259 เลย หากเกินไปเยอะก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ